รถเปล่าป้ายแดง 600,000 มาออกกับใหม่ครบจบเพียงแค่ 539,000 บาทไปดูกันเลย กับคันนี้โตโยต้าหน้าหมูหมูแบบนี้นะคะ หล่อมากนะคะ น้องใหม่แต่งแม็ก RE นะคะ เปลี่ยนยางให้ใหม่พร้อมนะคะ มาพร้อมกับเครื่อง 2.8 ใหญ่ ๆ แบบนี้ไปดูด้านในระบบปรับไฟฟ้าทั้งคันนะคะ 6 สปีดเกียร์นะคะ มาพร้อมกับหน้าจอนะคะ ทัชสกรีนนะคะ สามารถต่อบลูทูธได้เสียบสาย USB ได้ ยังไม่พอน้องใหม่ใส่ล้อกระทะบรรทุกติดตั้งเพลาให้แบบนี้เสริมแหนบนะคะ ใส่โช้คให้ถึง 6 ต้นดามกระบะล่างให้พร้อมเรียบร้อยนะคะ และยังติดตั้งคอกให้ใหม่สูงถึง1เมตร80กันเลยทีเดียวนะคะ พี่ๆขาอยากได้ครบจบที่นี่นะคะ รีบมาหาน้องใหม่ ยังไม่พอนะคะ น้องใหม่รับประกันเครื่องยนต์ให้พร้อมนะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมอย่างแน่นอนคันเดิมรอยปั๊มเมคอัพน็อตเดิมๆแบบนี้ จบครบจดทะเบียนลงเล่มให้พร้อมวิ่งงานนะคะ สนใจโทรหาน้องใหม่ 0814999044 จ้า